สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีน ในเดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำ แต่ว่าก่อนอื่นขอย้ำเหมือนเดิมว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของแอนครั้งแรกนะคะ แอนย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่คลิปนี้แน่นอนไม่ตรงกับชาวธาตุน้ำทุกคนหรอกนะคะ เป็นไปไม่ได้ ก็อาจจะตรงมากตรงน้อยหรือไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย หรือแม้แต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ นะคะ รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความรักของชาวธาตุน้ำในช่วงนี้คนโสดเริ่มจากสถานะ คนโสดก่อนเป็นยังไงบ้าง ใครจะกลับมาง้อ มีคนกลับมาง้อนะเนี่ย อืม คนที่เคยเทคุณอะ คนที่เคยเทคุณไป คนที่เคย จากคุณไป คนที่เคยทิ้งคุณไป คนที่เขาเคยเดินออกจากชีวิตคุณไป ตอนนี้เหมือนหูตาสว่างแล้ว แล้วก็อยากจะกลับมา เออ นะคะ อยากจะกลับมา อยากจะขอโอกาส อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะกลับมาทำให้มี เอ่อ อยากจะบางคู่อาจจะเป็นครอบครัวกันด้วยซ้ำ แล้วก็เลิกลากันไปอะ ทำให้เป็นโสด แล้วเขาอยากจะกลับมา เพราะว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณอะ ตอนที่เขามีสถานะเป็นคนรัก เป็นคู่ครอง เป็นครอบครัวของคุณอะ มันคือช่วงเวลาที่ดี แต่ว่าตอนนั้นไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดนะคะ มัน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในครอบครัวในความรักของพวกคุณ แล้วก็มันเลิกลากันไป ทีนี้เนี่ย คนคนนี้เนี่ยนะคะ แอน แอนรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมานะ อยากจะกลับมาจริงๆ ตอนนี้ขอดูความรู้สึกหน่อยสิว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวธาตุน้ำ คือทำยังไงก็ได้อะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ <laughs> คืออยากจะได้คุณกลับมาแล้วนะคะ อยากให้คุณมาอยู่กับเขา อยากให้คุณได้ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันเคยพัง อยากจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ หอคอยพังได้ก็สร้างได้ดี มันต้องสร้างได้ดีเนี่ย ความรู้สึกเขาอะนะคะ มันต้องกลับมาเหมือนเดิมได้สิ มันต้อง มันต้องเป็นไปได้ นะคะ โอเค อาจจะเริ่มต้นจากการที่มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่า หรือ คือไม่ได้มันหนึ่งเหรียญในที่เนี้ย แอนรู้สึกว่าเขาไม่ได้จะเปย์แบบ แต่ว่ามันจะเป็นการที่แบบ พาไปเลี้ยงข้าว พาไปชวนไปเที่ยว หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอันไหนที่ต้องช่วยเหลืออย่างเช่นอ่ะค่าใช้จ่ายของลูก ค่าใช้จ่ายของอะไรที่ต้องรับผิดชอบด้วยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เขาจะเข้ามาถามไถ่เรานะคะ แล้วก็เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาเข้ามาเฉยๆอ่ะ เข้ามาตรงๆอ่ะ คุณจะปฏิเสธเขานะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาก็จะพยายามแบบเข้ามาโดยการที่แบบ เออเดี๋ยวอยากเลี้ยงข้าวนะคะ ถ้าใครที่เคยเป็นแฟนเก่ากันก็จะแบบ เออวันนี้วันเกิดเพื่อนนะ เดี๋ยวมาไหม หรือเออวันนี้วันเกิดเรานะ เราไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีเหตุผล หรือบางคู่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบอยากเจอลูก เดี๋ยวอยากพาลูกไปกินข้าวอย่างเงี้ย คือมี มี มีทริค มี มีคำพูดเล็กๆน้อยๆ มีที่อยากจะเจอเราอะ แล้วเขาจะทำยังไงอีก มันจะได้เจอกันจริงๆนะ คุณกับคนคนนี้ที่เคยเลิกลากันไปแล้วอะนะคะ เขาจะเดินทางมาหา แต่ว่าถามว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้แอนว่านะ ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกของเขาหรือความรู้สึกของคุณ มันก็ยังไม่ มันก็ยังไม่ใช่ว่าเต็มร้อยอาจจะเป็นเขานั่นแหละ คือเพราะว่าเขายังมองไม่เห็นหนทางที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้จริงๆอะนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไม่ละความพยายามหรอกเห็นไหม The Empress แอนมองว่าเขารู้แล้วว่าเขาต้องการคุณจริงๆ คุณคือคนที่เขาต้องการมากๆ เสียดายมากๆ เห็นไหม ห้าถ้วยอยู่ตรงนี้กับ The Empress อยู่ตรงนี้นะคะ เสียดายทำไมครั้งหนึ่งเราเคยมองข้ามผู้หญิงคนนี้ ทำไมครั้งหนึ่งเรามองข้ามผู้ชายคนนี้ ทำไมครั้งหนึ่งเรามองข้ามคนคนนี้ไป เสียดายมากๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตเขายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ มันจะมีการนัดเจอยังไงเขาจะต้องขอเจอคุณแน่ๆ มันจะไม่ใช่แค่การทักทายพูดคุยโทรศัพท์อย่างเดียว แต่เขาจะทุ่มเทเขาจะพยายามนะคะ พยายามเพื่อที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ดูๆแล้วนะคะ ความจริงแล้วลึกๆในใจของกันและกันน่ะ มันก็ยังมีกันอยู่นะ ยังแอบคิดถึงกัน ตัวเราเองก็อาจจะปากแข็งหรือเปล่านะคะ อาจจะบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ได้คิดถึงและลืมไปละ แต่ลึกๆในใจก็ยัง ยังมีความรู้สึก คือมันไม่ใช่ว่าเฉยๆอะนะคะ เฉยๆกับคนคนนี้แล้ว แล้วแต่เลยจะมาใหม่มาจะเป็น แต่คือในใจอะไม่ว่าจะยังเจ็บหรือจะยังรักหรือจะยังโกรธจะยังเกลียด มันหมายถึงว่าเรายังมีความรู้สึกกับคนคนนี้อยู่อะนะคะ เราไม่ได้เฉยๆกับเขาไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่ามันมีโอกาสนะที่จะได้กลับมาดูๆกันใหม่ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยๆกันใหม่ มีโอกาสที่จะได้กลับมาลองให้โอกาสกันใหม่สำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอะเนี่ยมันก็โอเคก็ลองดูนะคะ ถ้าคู่ไหนที่อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ลองดูนะคะ ลองกันสักตั้งหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคนคนนี้ หรือว่าอยากจะลองกลับมาคบกับคนคนนี้ อยากจะลองให้โอกาสเขานะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้กลับมาเจอกัน หรือเจอนี่เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าโอ say no แล้วจ้ะ bye bye นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าแอนมองว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่า เพราะว่า อ่า caring connections อยู่ตรงนี้นะคะ แอนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันกำลังเติบโต เรียนรู้จากความผิดพลาด และตัวเขาเองอะเรียนรู้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่เต็มเหนียวขนาดนี้ในการที่จะกลับมาหาเรา ทีนี้เดี๋ยวไปกันต่อที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ ไม่ได้คุยกันแล้ว my god เขาหายไปไหน ไม่ได้คุยกันเลย หรือคุยกันน้อยลง หรือขาดการติดต่อ คนคนนั้นเขาเงียบไปเลย เงียบหายไปแล้วก็เหมือนกับว่าติดต่อไม่ได้ หรืออยู่ดีๆก็ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ หรือว่าความสุขที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าเป็นแค่ความฝันอะเป็นแค่ภาพ ภาพหนึ่งแล้วเหมือนกับว่าเขาคนคนนี้เข้ามาแล้วให้ความหวังเรา เขาทำให้เรามีความหวังแล้วเขาทำให้เราวาดฝันถึงวันข้างหน้าด้วยกันว่าโอ๊ยมันจะดีมันจะได้ คอมมิตเมนต์จะได้เป็นแฟนอะไรนั่น สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนกับกลับกลับมาแสดงธาตุแท้ของตัวเอง หรือว่ากลับมาเป็นตัวเองจริงว่า ตอนนั้นฉันแค่ขายฝันให้เธอ นะคะความจริงแล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะสร้างอนาคตหรือไม่ได้เปิดใจให้เธอขนาดนั้น ตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ โอเค คุณก็เป็นคนดีแหละ ก็ชอบ แต่ว่ามันไม่ใช่ความรักในแบบที่บริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดนั้น มันเหมือนกับว่าเป็นความรักในแบบที่เขากะเข้ามาชั่วคราวตั้งแต่แรก นะคะ ดูเหมือนว่าพอใจก็อยากจะคุย พอใจก็อยากจะคบนะคะ มาแต่ว่าเขาอะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว อาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว ไม่ได้ศึกษาเราแค่คนเดียว แต่ว่ายังมีคนอื่นที่เขาต้องให้ความสำคัญอยู่ ถามว่าชอบไหมชอบ ชอบนั่นแหละ แต่เป็นความชอบอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ถึงขั้นความรักที่อยากจะพัฒนานะคะ มันเป็นความรู้สึกหลงไหล มันเป็นความรู้สึกว่าอยากจะจีบ อยากจะ flirt อยากจะ อยากจะมีเราไว้อะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความรักในแบบที่อยากจะ commitment เป็นแฟนกัน หรือว่าเปิดตัว หรือว่าแนะนำให้คนรอบข้างรู้จักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ อ้อถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ อยากให้ move on มากกว่า แล้วก็ลองมองเส้นทางอื่นๆนะคะ กลับมาเยียวยาตัวเอง แล้วก็ความจริงการที่เราอยู่ตรงนี้นะ บางคนรู้ตัวดีว่าเป็นได้แค่คนคุย เป็นได้แค่ตัวเลือก แต่ว่าความรักน่ะ เขาคือความสุขของเราน่ะ ก็เรารักเขา นะคะ เราจะกอดเก็บทุกความรู้สึกเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะเสียใจแค่ไหน สี่เหรียญสามดาบ แต่เราจะกอดเก็บสถานะนี้เอาไว้ เราอยากจะมีเขาอยู่กับเราให้นานที่สุดอะ เข้าใจ นะคะ แต่ว่าถามว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ อ่า โอเค ถ้าคุณยืนยันว่าคุณสามารถฮีลตัวเองได้ คุณอยู่ตรงนี้ แล้วคุณโอเค คุณมีความสุขในบางช่วง มันไม่ผิดนะคะ ไม่มีใครตัดสินใจแทนเราได้หรอก ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ได้ แต่ว่าไพ่บอกว่าคิดอีกทีหนึ่ง นะคะ ว่าคุณค่าของความสัมพันธ์นี้มันคู่ควรกับที่คุณทำอยู่ตอนนี้ หรือคู่ควรกับที่คุณอดทนพยายามอยู่ตอนนี้หรือเปล่านะคะ ลองคิดอีกสักทีนะคะ ว่ามันมีค่าขนาดนั้นหรอ เขามีค่าขนาดนั้นจริงๆไหมนะคะ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ โอเค ไม่เป็นไร ก็กลับไปคุยกัน กลับไปคบกัน แต่ถ้าคำตอบของคุณ คุณเริ่มลังเลก็ นั่นแหละนะคะ ก็ไม่อยากจะชี้นำ แต่ว่าเนาะ ก็ลองคิดดูนะคะ ลองเอาความสุขของเราเป็นที่ตั้งดูนะ ว่ามีเขากับไม่มีเขาอันไหนเรามีความสุขมากกว่ากัน แล้วก็เลือกเส้นทางนั้นนะคะ ไม่เป็นไรหรอก อ่า ทีนี้สุดท้ายนะคะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำ เป็นยังไงบ้างความรักของพวกคุณในช่วงนี้ เปิดตัวแรงเหลือเกิน มีใครทำอะไรบางอย่างลับหลังกันและกันอยู่ แต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงขนาดนั้น นะคะ มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงขนาดนั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงเท่ากับที่คุณคิด เอาอย่างนี้แอนมองว่านะ เขาคนนี้อาจจะมีคนคุย หรือว่าแอบไป มองใครบ้าง ไปแบบ เอ่อ กุ๊กกิ๊กกับใครบ้าง แต่ว่า คือปัญหานี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว อยากให้รู้ว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจัง หรือว่าไม่ได้คิดที่จะ เอ่อ เกินเลย หรือไม่ได้คิดว่าจะไปมีคนใหม่แล้วก็ทอดทิ้งเรานะ เขารู้ว่า แค่ไหนยังไงได้แค่ไหน แต่ว่าด้วยตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบ ยังไงล่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะ คือคะนองไปหน่อยนะคะ แต่ว่าใจก็คือคุณนั่นแหละ รู้ดีว่าคือคุณ รู้ดีว่าต้องเป็นคุณยังไงเลือกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้แอนมองว่าไม่ต้องซีเรียสหรอกนะคะ ยังไงเขากลับมาเลือกคุณ แต่ที่ต้องซีเรียสก็คือว่าคุณนะให้โอกาสเขาได้ไหม ขอดูความรู้สึกของคนคนนี้หน่อย ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง คือยังไงซะเขาไปไม่ไปจากคุณจริงๆนะ เนี่ย เห็นไหม ยังไงซะเขารู้ดีว่าเขาจะต้องเลือกใคร ยังไงเขาก็จะวนเวียนอยู่กับชีวิตคุณแบบนี้แหละ แต่ปัญหาคือมันอยู่ที่ว่าตอนนี้อยู่ที่ใจคุณว่าคุณน่ะให้โอกาสเขาได้ไหม คุณให้อภัยเขาได้ไหม คุณคือตัวแปรสำคัญนะคะ การตัดสินใจของคุณคือตัวแปรสำคัญมากๆในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะจบหรือมันจะได้ไปต่อ โอเค เจ็ดเหรียญ สิบเหรียญ แอนมองว่าให้โอกาส ยังมีการให้โอกาส ยังมีการได้เริ่มต้นใหม่ ยังมีการได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ ใครที่ทะเลาะกัน นะคะ สิบเหรียญอยู่ตรงนี้ เจ็ดเหรียญอยู่ตรงนี้ มัน บางคู่คบกันมานาน แต่งงานกันมานาน หรืออยู่ด้วยกันมานาน ตั้งแต่สมัยมัธยมจนเรียนมหาลัยจนทำงาน มันหลายอย่างผ่านมาด้วยกันจนเกินกว่าที่จะตัดขาดกันได้ในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่าโอเคปัญหาต่างๆนะ มันจะมีการได้ปรับความเข้าใจ สุดท้ายจะได้กลับมาเป็นคนคนรักเป็นครอบครัวกันอีกนะคะ แต่ว่าสิบดาบเนี่ยแอนมองว่ายังไงซะใจคุณอ่ะมันจะไม่ลืม นะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างนะคะที่ควรจะนี่ก็ ถ้านะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าตัดสินใจว่าจะกลับมาเป็นคู่กันจริงๆ ให้โอกาสกันแล้วนะคะ อย่า อย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าเอา หรืออย่าเอาคำพูดของคนอื่นแบบ จะกลับไปคบกันจริงหรอ เตือนแล้วนะ ครั้งที่แล้วไม่เข็ดหรอ <laughs> แบบเนี้ย หรือว่าคิดในใจ เขาจะนอกใจเราอีกเมื่อไหร่ เขาจะทำอีกเมื่อไหร่ เขาจะไปกิ๊กกันแล้วแบบเขาตัดขาดเรียกอะไรเงี้ย อย่าไปคิดนะคะ ขอให้เชื่อเถอะ เชื่อใน ศรัทธาใน ใน เอ่อ พลังงานของพระเจ้าหรือของจักรวาลของอะไรก็ตามที่เกินกว่าที่เราจะบังคับได้ นะคะ ว่า พรหมลิขิตเขาลิขิตมาแล้ว ถ้าเขาเป็นของเรายังไงซะเขาเป็นของเรา ถ้าเขาไม่ใช่ยังไงเขาก็ไม่ใช่ สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นของเราอะนะคะ ถ้าเราได้ปล่อยมันไปแล้วมันกลับมา มันจะเป็นของเราตลอดไป อย่างที่เขาบอก แต่ถ้ามันไม่กลับมา มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ ยังไงก็ตามเขาไม่ทิ้งคุณ เขาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแบบนี้ ยังไงเขาเลือกคุณแน่นอน แต่ทีนี้เนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกัน ปรับปรุงแก้ไขปัญหาครั้งนี้ไปด้วยกัน แอนมองว่ามีโอกาสแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอางี้ดีกว่า ที่ความสัมพันธ์เนี้ย จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ขาดหรอก นะคะ โอเค ครบแล้วทั้งสามสถานะนะสถานะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ